สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยืนอยู่หน้ารถChevrolet Colorado นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดาตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Isuzu อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารู้จักกับลูกค้าเจ้าของรถกันหน่อยฮะชื่อครับ
ชื่อคุณเถกิงเกียรติบาลิศรีครับผม
มาจากไหนครับ
มาจากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
จากขอนแก่นเลยนะตรงๆมาเลยนะ
ครับผม ครับ
รู้ข่าวยังไงว่าที่นี่เขาติดตั้งกับแก๊สกับรถยนต์ดีเซล
ผมดูจากอินเทอร์เน็ตครับผม
ครับ
ดูจากดู YouTube ครับผม
นึกยังไงถึงไปดู
นึกเปิดดูหลายๆครั้งประมาณอาทิตย์ถึง2
ครับ
อาทิตย์นี่แหละครับ ก็
คือปกติเราอยากจะประหยัดน้ำมันถูกไหม
ครับ
ปกติใช้รถเยอะไหมวัน
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ เกือบทุกวันแหละครับ
วิ่งออกทุกวัน
ครับ
เดินทางทุกวันวันละกี่กิโลประมาณ
วันละอย่างต่ำก็100-200แหละครับ
100 กิโลกว่า
ครับ
เอาตีสักวันละ200แล้วกันตีสักวัน 200วันละ2เดือนวันละ200เดือนหนึ่งก็
ครับ ครับ ครับ
6,000 กว่ากิโล
ครับ
โอ้ใช้รถเยอะเนาะ
ครับ
บรรทุกอะไรฮะรถคันนี้เห็นราคาสูง
บรรทุกไอ้พวกรางไฟครับอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับ เราใช้วันหนึ่ง200 กิโลเมตรก็เลยคิดว่าอยากจะประหยัดน้ำมัน
ครับ
ใช่ไหมก็เลยไปเปิด
ครับ
YouTube
ครับผม
เจออะไรฮะใน YouTube
เจอไอ้ ร้านไอ้ใหญ่ยนต์จูนิ่งนี่แหละครับผม
เจอที่เดียวเลยเหรอ
มันเจอหลายที่อยู่ครับแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกใจเฉพาะที่นี่นะครับแต่ว่าที่อื่นเขาบอกว่าติดอยู่70,000
ครับ
บาทจับผมไปติดแล้ว
อืม
70,000 บาทนี่จับผมตัดสินใจไปติดแล้วนะ
อือฮึ
แล้วก็เราเปิดดูอีกทีเปิดดูแบบใหญ่ยนต์จูนิ่งนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เลยเปรียบเทียบดูหลายๆหลายๆบริษัทนะ
อืม อ๋อมีอยู่ที่หนึ่งเขา
ครับ
ค่าติด70,000
ครับ
จะไปติดอยู่แล้ว
ครับ
เกือบจะตัดสินใจจะไปติดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วยังไงถึงสุดท้ายยังไงถึงมาจบที่ใหญ่ยนต์ล่ะ ครับ
มันดูคลิปได้หลายคลิปไง
อืม
ก็เลยแน่ใจว่า มันคงประหยัดจริงก็เลยมา
อ๋อหมายถึงว่าดูคลิปเจอแต่คลิปใหญ่ยนต์ใหญ่ยนต์มีที่ของที่อื่นอยู่ไม่กี่คลิป
ครับ
ใช่ไหมเปิดที่ไหนก็เจอแต่ใหญ่ยนต์รถยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เยอะไปหมด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยมั่นใจว่าจะติด
ครับ
น่าจะประหยัดจริงเพราะคนอื่นเขาก็บอกกันมาเยอะแล้วใช่ไหม
ครับก็เลยไม่เกิน2 อาทิตย์ก็เลยตัดสินใจมา
ครับตัดสินใจมาเลยครับผม
ครับครับผม
คันนี้เห็นราคาสูงๆอย่างนี้นี่ตอนก่อนติดตั้งทดสอบหรือยังว่ากินเชื้อเพลิงเท่าไหร่
ทดสอบแล้วครับก่อนติดตั้งทดสอบอยู่8
ครับ
กิโลครึ่งแล้วครับ
น้ำมัน 1 ลิตรเนี่ยนะวิ่งได้ 8 กิโลครึ่ง
8.50 ครับ ครับผม
น้ำมันตอนนี้วันที่20 กุมภา27 บาทกว่าก็เฉลี่ยแล้วประมาณ3 บาทกว่า3 บาท 20ประมาณนั้นใช่ไหมเพราะลูกวิ่งมาละ200
ครับ ครับ
โลนี่3 บาท600 กว่าบาทต่อวันค่าน้ำมันโอ้เยอะเนาะ ครับ แล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยได้เท่าไหร่
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้23 โลครับผม
23 กิโล
ครับ
ครับ จาก 8.5 เป็น 23 ความเร็วเท่าไหร่ที่ทดสอบ
ครับ 8.5ครับผม
ความเร็วที่วิ่ง
อ๋อความเร็วไม่เกิน100ครับ
เฉลี่ย 100นี่ที่ได้
ครับผม
8.5 ก็วิ่ง100เหมือนกัน
ครับ
ได้ 23 ก็วิ่ง100เหมือนกัน
ครับ
แล้วกินแก๊สไปเท่าไหร่
กินแจ๊สไป เออ
ประมาณ72 สตางค์
72 สตางค์ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
กับประมาณ20กิโลลิตรที่ราคาแก๊สที่แถวตาคลีนี่ประมาณ14บาทกว่าๆรวมแล้วก็จาก3บาท20เหลืออยู่ประมาณเมื่อกี้ 1.7 ประมาณบาท90พอใจไหมฮะ
พอใจมากเลยครับเพราะว่า ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ประหยัดได้เยอะเลยนะ
ครับ
40% ไม่ถึงครึ่งหรอกฮะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้ากดกันคร่าวๆ
ครับ
เห็นมาอยู่ที่นี่อยู่หลายวันนี้เห็นอะไรเห็นการทำงานของใหญ่ยนต์เป็นยังไงบ้าง
ก็ อัธยาศัยดีทุกคนครับพูดจาดีทุกคนครับ
ครับเขาดัดแปลงเครื่องยนต์เราป่ะ
ไม่ครับมอง
เขาทำยังไงฮะดูหลายครับ
สังเกตดูแล้วไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย
เขายุ่งอะไรกับ ECU รถยนต์เราป่ะ
ไม่ ครับ
ไม่ได้ทำ
ครับ
เขาติดตั้งแก๊สเพิ่มเข้าไปเฉยๆใช่ไหม
ครับครับ
ครับ จากเดิมลองบอกความรู้สึกเวลาหลังจากขับ แล้วเป็นยังไง
มัน
ได้ลองขับยังเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราลองขับแล้วครับ
ลองแล้วเป็นยังไง
มัน speed ออก
ครับ
ง่ายกว่าเดิม
ง่ายกว่าเดิม
เหยียบออกง่ายกว่าเดิม
หมายความว่ายังไงแหละง่ายกว่าเดิมเนี่ย
ไม่ต้องเหยียบมากกว่าเดิมไง แบบเหยียบนิดเดียว
แตะเบาๆที่สมมติว่าเราจะคิดว่าเราจะวิ่ง100
ก็พุ่งแล้วครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปกติเราต้องเหยียบเยอะหน่อยอย่างนั้นใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ครับครับครับ ครับ
แล้วเวลาตอนนี้ก็คือติดแล้วเหยียบเบาหน่อยเหยียบน้อยลง
ครับ ครับ
แรงขึ้นว่างั้น
ครับแรงขึ้นแรงขึ้น
ใช่ไหมเสียงเครื่องยนต์เพี้ยนไปไหม
ไม่เพี้ยนแล้วครับเสียงดีกว่าเดิมอีก
ดีกว่าเดิมอีก
ครับเสียงแน่นกว่าเดิมอีก
แน่นกว่าเดิม
ครับ
แล้วเรารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
เข็มความร้อนเปลี่ยนไหม
ปกติเลยครับปกติเลยครับ
เหมือนเดิม ไม่ขึ้นไม่ลง
ครับ
ครับผม พอใจขนาดไหนฮะผลงานที่ได้
โอ้พอใจมากเลยครับ
พอใจมากนะแล้วฝากอะไรคนที่เขายังลังเลอยู่ไหม
ครับ
ครับ
ถ้าลังเลก็
ครับ
ไม่ต้องลังเลครับ
อ่าฮะ
ผมตัดสินใจไม่เกินอาทิตย์2 อาทิตย์ผมมาเลยครับ
มาเลยแล้วก็ไม่ผิดหวัง
มาก็เจอจริงๆครับ ครับไม่ผิดหวังเลย
ครับ โอเคครับผมครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่ยนต์จูนิ่งนะเดินทางมาไกลเลยแล้วก็บอกว่าประหยัดได้ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าพอใจแล้วนะฮะกับรถบรรทุกขนาดนี้จาก3บาท20ที่ราคาน้ำมัน27บาทตอนนี้ราคาแก๊สบาท14บาท50จาก3บาท20เหลืออยู่แค่ประมาณบาท80บาท90เท่านั้นเองก็พอใจพอสมควร แล้วยังไงนะท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะฮะหลังท้ายคลิปนี้เราจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ ถ้าสนใจก็ลองโทรติดต่อเขาสอบถามเข้ามาดูนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆแถวๆอำเภอใกล้ๆนี้ขับรถเข้ามาดูฮะ มาลองขับมาลองทดสอบกันดูว่าที่นี่ติดตั้งยังไงมาดูวิธีการทำงานว่าเราทำงานกันยังไงถึงได้ประหยัดแบบนี้สำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้กับพี่ตู่ช่างใหญ่นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ